วันนี้เป็นการซ้อมวิ่งครั้งที่เก้านะครับ
ทำร้ายร่างกายทีมของพี่พี่สมศักดิ์คืนนี้ห้ามเที่ยวด้วยกันนะ
ก็จะวิ่งแค่เพียงสองรอบแปดร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ จะทำลายสถิติเดิมได้หรือไม่นะครับ
อ้าวบอลอยู่ที่กีฬาบอลหน้าประตูว่าไงอ้าวว่าไงว่าไง
เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ไป
บอลอยู่ที่กีฬาบอลครับทีมกีฬาบอลยังได้บอลอยู่ นักกีฬาจะเดินนะครับถ้าเดินเดี๋ยวจะสู้ไม่ได้ ต้องลงมาช่วยครับทีมเขียวไม่ลงมาช่วยแล้วตอนนี้ บอลอยู่ที่ อาจารย์ไพรัตน์อาจารย์ไพรัตน์ว่าไงไพรัตน์ได้บอล อาจารย์ไพรัตน์อย่าเหนื่อยครับ จะเหนื่อยอ้าวเข้าไปเอ็มเข้าไปเอ็มเอ็ม เอ็มอย่าปล่อยนะเอ็มอย่าปล่อย โอ้โหยังถือว่ายังเหนียวครับอ้าวทีนี้ไหลตบไต ปึ้งโค้ชกีฬาโอ้โหนี่แข็งแรงนะครับ ตรงนี้ รู้สึกว่าจะเริ่มล้ากันนะทีมอ่างทองเนี่ย พี่เชนว่าไงโอ้โหพี่เชน หมายเลขหกนี่รูปร่าง นักกีฬารูปร่างดีครับ ลูกนี้ว่าไงดีไหมดีไหมโอ้โหลูกนี้โอ้โห จานเช่เตะโยนยาวอย่างทองโยนย้ายมาให้กับเจ้าอาร์ตอาร์ตว่าไง อาร์ตอาร์ตเก็บผู้ช่วยกับบอลได้ไหมถึงอ๊บไม่มีใครครับไม่มีใคร เนื่องจากเราไม่ชินกับสปอตไลท์ แบบนี้ของเราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เราจะใช้สปอตไลท์เล็กของสนามเล็กมากกว่า
หนึ่งนาทียี่สิบเจ็ด
เลยมองบอลยากลูกนี้เก็บบอลยากบอลที่เบอร์หกของกีฬาบอลตอนนี้รู้สึกเดินเหนื่อยแล้วนะครับเดินเหนื่อยแล้ว ทำให้ง่ายกับทีม กีฬาบอลถึงห้าห้าโยนยาว อาจารย์สมศักดิ์แล้วแล้วแชร์บอลหมดหรือยังครับหมดแล้วใช่ไหม อ๋อหมดแล้ว บอลยังอยู่ที่กีฬาอุบลนะครับหมายเลขยี่สิบสามกรรมการเป่าตัดสินหมดเวลาไปเลยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าล้ากันแล้ว ก็ให้เจ้าบ้านชนะไปสองต่อหนึ่ง ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแมตช์หน้าเรามาเจอกันใหม่อีก ใครจะไปรู้ครับกีฬาอุบลอาจจะไปเยือนที่ กีฬาอ่างทองเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบนะครับถ้าไม่ไปเดี๋ยวเราก็จะมาอีก อานักกีฬาใครว่างๆบริการน้ำหน่อยเร็ว นักกีฬาหญิงใครว่างบริการน้ำหน่อยเร็ว ใครว่างครับใครว่างที่บริการน้ำหน่อย
หนึ่งสองนาที
นักกีฬาหญิงโอ้อาจารย์หญิงไม่ช่วยบริการน้ำเลยดูนะ
ห้าสิบเก้า
เท่าไหร่
สองนาทีห้าสิบเก้า
ดื่มน้ำไม่สบายใจที่หน้าตาเรียบร้อยเดี๋ยวรับประทานอาหารร่วมกันอีกเที่ยวหนึ่งนะครับคืนนี้
แย่กว่าเดิม ไม่เป็นไรคราวหน้าเอาใหม่ พอละ